ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ถอยมาอยู่ข้างตำรวจเถอะ สาวกลั่นจากใจเคยเป็นแฟนคลับลุงพลตั้งแต่ยังไม่ดัง ก่อนตัดสินใจถอยออกมา ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้พานายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่พร้อมด้วยนางสมพรหลับโพหรือป้าแตน เขายื่นหนังสือกับนายศิระเจนจาคะ ประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน จากกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้พาลุงพลและป้าแตนเข้ายื่นหนังสือกับนายศิระเจนจาคะ ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนให้ตรวจสอบเจ้าที่ตำรวจที่ยื่นคำร้องศาลจังหวัดมุกดาหารอันเป็นเท็จ ให้ศาลหลงเชื่อเพื่อออกหมายจับลุงพล ล่าสุดผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า น้อยคนที่จะกล้าเอาภาพแบบนี้ออกมาหลังจากถอยออกจากมัน เจ๊ผู้ไม่เคยโอนให้ แต่หลายคนที่เจ๊บอกก็ไปหลงโอนและงมงาย เรามีความดีในใจแบบบริสุทธิ์ สิ่งไม่ดีไม่สามารถดึงเราไปร่วมได้ แยกแยะพฤติกรรมคนได้ ต้องการไปดูเพราะความสงสาร แต่ไปถึงเขาเริ่มมีคนส่งของให้มากมาย จนล้นบ้านมันเกินพอแล้ว ในตอนนั้น จากวันนั้นเป็นต้นมา ตามดูอยู่1สัปดาห์ เจ๊ลาเลยถอยเถอะเพื่อนๆ หันมาอยู่ข้างตำรวจ ต่อให้นายคนนี้ไม่ใช่คนทำน้อง แต่พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่คนที่พวกคุณควรติดตาม คิดเอาเอง เขาบอกกับเจ๊ว่า ชื่อเขาคือผู้ชนะ และจะชนะทุกสิ่ง คอยดูเขาจะชนะใคร วันนั้นเจ๊ไม่รู้จักแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ ไม่คิดว่าจะมีภาพตัวเอง อยู่ทุกช่องทีวี อาย แต่จะโพสต์เตือนสติ ทุกคน เขารวยแล้ว เขาจะไม่รู้จักพวกคุณหรอก และไม่อยากรู้จักเสียด้วยซ้ำ ช้อยส์เขาเยอะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากกรณีที่คุณสรยุทธ์ สุทัศนจินดา นักข่าวช่อง 3 ได้พูดคุยกับคุณออย นักข่าวช่อง 3 ที่ลงพื้นที่บ้านกกอกอย่างต่อเนื่อง ในประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ครับ ตอนตามหาน้องชมพู่ไม่มีใครเห็นลุงพล เห็นอีกทีคือออกมาจากภูเหล็กไฟ หลังจากที่ลุงพลบอกว่าตนไปรับส่งพระแล้ว ลุงพลก็กลับมาที่บ้าน ในตอนนั้นมีข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไป จึงมีการตามหาในหมู่บ้าน แต่ยังไม่มีการขึ้นไปหาที่ภูเหล็กไฟ เพราะน้องตัวเล็ก คิดว่าไม่น่าจะเดินขึ้นไปได้บนนั้น การตามหาแบ่งเป็นฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย แต่ในกลุ่มผู้ชายที่ตามหาไม่มีใครเห็นลุงพลและมาเห็นลุงพลอีกทีคือบริเวณทางลงภูเหล็กไฟวงเล็บคนที่เห็นคือเจ๊บุญมาในท่าทางเหม่อลอย ไม่ทักทายใครเหมือนคนไม่มีสติและเกิดคำถามว่าทำไมลุงพลถึงขึ้นไปบนภูเหล็กไฟจากนั้นชาวบ้านก็หาจนมืดและประสานตามหมู่บ้านอื่นๆก็ไม่เจอ ประเด็นถัดมาเจอศพน้องชมพู่ลุงพลร้องไห้ใจจะขาดเพราะมีพิรุธโทษคนนั้นคนนี้ออกตัวเลยว่าน้องตายเพราะขาดอาหาร จนกระทั่งยายตุลซึ่งเป็นคนหาของป่าแต่ไม่ใช่คนบ้านกกอก ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเพื่อหาของป่ามาขายยายตุลเห็นรองเท้า กระจัดกระจายไว้และตะโกนถามว่ารองเท้านี้ของใคร เมื่อเห็นว่าไม่มีใครตอบรับก็เลยเอารองเท้าไปวางไว้บนโขดหินให้เป็นคู่ และลงจากภูเหล็กไฟไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านตามสั่ง ยายตุลเล่าให้คนในร้านฟังว่า เจอรองเท้าบนภูคนในร้านก็บอกว่าหมู่บ้านข้างๆมีเด็กหายไป จึงพายายตุลมาพูดคุยและระดมกันขึ้นไปบนภูเหล็กไฟตอนกลางคืนพอใกล้จุดพบศพมีคนส่งเสียงเจอรองเท้า และเป็นภาพของลุงพลที่เดิน เลยไปเจอศพน้องชมพู่คนแรกในสภาพเปลือยกาย แล้วลุงพลก็ร้องห่มร้องไห้หนักมาก ซึ่งมีเรื่องที่น่าสงสัยก็คือการที่ลุงพลบอกว่ามีคนทำให้น้องอดอาหารตายและพยายามป้ายความผิดไปที่ชายคนหนึ่งที่ติดยาเสพติด และหายจากหมู่บ้านไป ให้ทุกคนล้อมเขาเอาไว้นั่นกลายเป็น คำถามว่าทำไมลุงพลถึงรู้ว่า น้องอดอาหารตายทั้งที่สภาพศพน้องเปลือย คำถามแรก ที่ขึ้นมาในใจ ควรจะเป็นคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กไม่ใช่การอ้างว่าน้องโดนทำให้อดอาหารรวมไปถึงการบอกให้ล้อมเขาเอาไว้เหมือนหวาดกลัวแตกตื่นว่าชายที่ลุงพล บ้วยว่ามีความผิด จะหนีไปได้ในเวลาต่อมาทางนักข่าวก็ถามว่าทำไมลุงพลถึงคิดว่าน้องตายเพราะอดอาหารไม่ใช่เพราะถูกล่วงละเมิด ลุงพลก็ตอบว่า คนบ้านกกอกไม่มีใครทำแบบนั้นกับเด็กและน้องหายไปแบบนี้น่าจะอดน้ำอดอาหารมากความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่แม่น้องชมพู่ขอบคุณตำรวจจับมิจฉาชีพวอนแฟนๆอย่าโอนไว แม่น้องชมพู่ขอบคุณตำรวจหลังจับกุมมิจฉาชีพหลอกเงินแฟนคลับได้ ลั่นไม่เคยเปิดรับบริจาคที่ไหนวอนแฟนคลับอย่าโอนไวใครอยากช่วยให้มาอุดหนุนร้านผ้าในเพจเท่านั้นลั่นยังเปิดช่อง YouTube แม่น้องชมพู่แฟมิลี่เกาะติดชีวิตประจำวันเช่นเดิม จากกรณีที่มีชายอ้างตัวเป็นตำรวจชุดคลี่คลายคดีน้องชมพู่มาหลอกเรียรายเงินจากแฟนคลับของแม่น้องชมพู่ภายหลังถูกจับกุมตัวไว้ได้โดยมีการวางแผนร่วมกันกับกลุ่มแฟนคลับนัดแนะให้ผู้ต้องหามาพบที่สน.สุทธิสารก่อนถูกควบคุมตัวสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อ 22 มิถุนายนนางสาวสาวิตรี วงศ์ศรีชา แม่น้องชมพู่ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าการที่ตำรวจจับบุคคลพวกนี้ได้เป็นอะไรที่ดีมากๆต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะที่ผ่านมามี FC ของแม่หลงเชื่อทำการโอนเงินจนเสียหายไปแล้วหลายคน ถ้าจับได้แบบนี้บ่อยๆก็ดีเพราะมิจฉาชีพแบบนี้มีเยอะ หลอกเอาเงินคนที่มีจิตเมตตา คนใจบุญคนไทยใจดี กลุ่มคนพวกนี้ก็มาหลอกง่ายๆแล้วก็อยากฝาก FC ว่าไม่อยากให้โอนไวทางแม่เองคงไม่เปิดรับบริจาคแน่นอนแต่ถ้าอยากช่วยแม่จริงๆก็ให้ช่วยซื้อผ้าผ่านทางเพจร้านผ้าแม่น้องชมพู่อย่างเดียวเท่านั้นไม่ต้องโอนเงินผ่านคนอื่นสำหรับแฟนคลับที่อยากติดตามชีวิตแม่ก็สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube แม่น้องชมพู่แฟมิลี่เช่นเดิม นางสาวิตรีกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อาจารย์ประเมศยืนยันผบตร.แถลงเองไม่มีทางจับแพะออกโรงปรามทนายตั้มถึงขั้นลั่นให้ฟันคอ จากทางรายการโหนกระแสคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในฐานะพิธีกรได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีในมุมมองของข้อกฎหมาย คำถามที่คุณหนุ่มกรรชัยได้สอบถามอาจารย์ปรเมศวร์มีดังนี้ครับ ติดตามข่าวนี้บ้างไหมอาจารย์ปรเมศวร์ก็ตอบว่าก็ติดตามอยู่วันนี้ คงคุยในมุมของการวางรูปคดีเขาวางกันยังไงเพราะไม่มีใครพูดกันเลยมีแต่พูดว่าผิดหรือไม่ผิดซึ่งยังไม่รู้แต่ต้องบอกว่า สำนวนการสอบสวนไม่มีใครเห็นนอกจากพนักงานสอบสวน อันดับแรกข้อหาแรกคือพรากผู้เยาว์ข้อหาที่2ทอดทิ้งเด็ก ข้อหาที่3เคลื่อนย้ายศพ3ข้อหาสัมพันธ์กันยังไงจริงๆน่ะถ้ามองให้ดี เหตุที่ศาลมุกดาหารออกหมายจับ ข้อมูลบางส่วนเราไม่มีสิทธิ์รู้เพราะ เป็นเรื่องระหว่างศาลและพนักงานสอบสวน และต้องเป็นความลับเหตุผลในการออกหมายจับ ไม่มีใครรู้เลยแต่โดยหลักการอย่างหนึ่งคือมีพยานหลักฐานตามสมควรน่าเชื่อว่าผู้ถูกออกหมายจับเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดคดีนี้ อยากให้ทุกคนเข้าใจ ทีนี้มาดูรูปคดี อยากให้เข้าใจเวลาทำคดีน่ะพนักงานสอบสวนไม่เคยบอกอะไรหมดเลยเพราะการสอบสวนเป็นความลับ ให้รู้ได้เท่าที่อยากให้รู้ยกตัวอย่างคดีผอ.ก๊อฟจี้ทองตำรวจบอกว่าไปอยู่หนองคายความจริงไม่ได้ไปไหนเลยเพื่อความสะดวกในการทำงาน คำถามถัดมา เป็นการสับขาหลอกใช่ไหม อาจารย์ปรเมศตอบว่าใช่เพื่อให้ทำงานได้ง่ายขึ้นเหมือนคดีนี้ผมยังสับสนกับคดีแพทย์มุกดาหารบอกว่าไม่มีอะไรไม่รู้สาเหตุการตายซึ่งถ้ามีการตายผิดธรรมชาติต้องชันสูตรพลิกศพ ถ้าชันสูตรพลิกศพแล้วเป็นการตายที่เกิดจากการกระทำผิดเป็นคดีอาญามันก็เข้ามาตรา 29 การชันสูตรพลิกศพเป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวนแต่ถ้าการตายนั้นไม่ผิดธรรมชาติจะไปจบใน 67 วันต้องเสนอผู้ว่าตามมาตรา 156 คำถามถัดมาเรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะบ้างไหมอาจารย์ปรเมศตอบว่าไม่ ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งแถลงเองไม่มีการจับแพะหรอก คดีผอ.ก๊อฟ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเอง8ศพที่กระบี่พังงาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงเอง คำถามถัดมาจะบอกว่าถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเสียหน้าใช่ไหมอาจารย์ปรเมศตอบว่าเสียสิครับ ท่านแถลงในมุมท่านนะว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ก็อีกเรื่องแต่ท่านทำเต็มที่การตายของน้องชมพู่ไม่มีใครทราบสาเหตุ ไม่มีใครบอกได้ ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มี